สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมารีวิว ขนมจีนน้ำเงี้ยวใช่ไหม เออข้าวซอย sorry เอาใหม่ take สอง สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมารีวิวข้าวซอยนะครับเราต้องเล่าที่มาที่ไปของข้าวซอยในวันนี้ก่อนนะครับ เนื่องจากในแผนกเราได้กินกันทุกคนเลยนะครับ ก็คือทางหัวหน้าเรานะครับได้ซื้อหวย นะครับก็เลยถูกหวยนะฮะตามมาสองงวดนะครับจากงวดที่แล้วเลขสี่ศูนย์นะครับ ก็เลยได้ข้าวซอยมากินฟรีๆนะครับโอเค ข้าวซอยนี้เรายังไม่ได้ชิมนะฮะแต่เราจะรีวิวก่อนอันนี้ก็จะมีน้ำแกงนะครับ มีข้างในมีอุ้ยน่องไก่ใหญ่มากเลยครับ โอ้ใหญ่มากๆใหญ่มากๆ อันนี้ก็เป็นผักนะครับแถมมา น้อยมากๆเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เส้นที่แถมมานะครับประมาณนี้ไม่น้อยหรอกครับก็คือโอเคพอดีกับ อาหารอร่อยนะฮะโอเค แล้วก็จะมี เส้นมันจะมีสองแบบนะครับคือเส้นนิ่มแล้วก็เส้นกรอบนะฮะ อืมน้ำลายไหลแล้วครับตอนนี้ตอนเที่ยง แล้วก็มีพริกพริกพริกแห้งอยู่ข้างในด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวจะมาลองเทแล้วก็ลองชิมกันดูนะครับ โอเคนะครับ step แรกนะครับเราก็เท เส้นที่เป็นเส้นแบบอ่อนนุ่มนะฮะลงไปก่อนนะครับ โอเคนะครับขั้นตอนถัดมานะครับการเติมน้ำแกงหรือ อะไรเนี่ย ลงไปนะฮะน้ำยาหรือน้ำแกงก็ไม่รู้ ก็เทลงไป ในน้ำแกงก็จะมี เอ่อมีพริกแห้งด้วยนะครับแล้วก็มีอู้น่องไก่ ชิ้นเบ้อเร่อเลย อืมน้ำลายไหลมาก โอเคนะครับ โอ้ นี่ฮะหลังจากเทน้ำแกงไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมโอ้โหดูดีน่องไก่เบ้อเร่อเลยครับผมโอ้ โอเคนะฮะแล้วก็ใส่พวกผักลงไปนะครับจะมีผักกาดดองแล้วก็ต้นหอมนะครับ ก็เทลงไปนะครับ อันนี้ก็น่องไก่ได้ได้รับข่าวมาว่านะครับเป็นไก่ที่เลี้ยงในทุ่งหญ้าสวรรค์หน้านะครับมีการออกกำลังกายทุกวันนะฮะทำให้เลยน่องใหญ่นะครับ ต่อมาก็จะเป็น เส้นแบบกรอบนะฮะแล้วก็พริกแห้ง แล้วก็หอมเจียวนะครับกลิ่นหอมมากเลยนะฮะในผักมันจะหอม หอมเจียวแล้วก็หอมต้นหอมนะหอมสดนะฮะ ใส่ลงไป นะฮะใครดูตอนกลางคืนก็ ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่ามันอร่อยมาก นุ้ยสวยไหมนุ้ย ว้าวน่ากินมาเลยนะฮะเดี๋ยวจะถ่ายรูปหน้าปกนะฮะอันนี้ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เอาใหม่ใหม่ โอเคนะฮะในซองก็มีมะนาวมาให้ด้วยนะฮะที่ลืมบีบเทลงไปเลย เพิ่งเห็นนะครับผม โอเคบีบมะนาวด้วยนะครับเพื่อความอร่อย โอ้ น่ากินมากเลย น่องไก่ทุ่งหญ้าสวรรณานะครับ นี่ก็ปรุงใส่มะนาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการชิมนะครับ ไปจะเป็นการชิมนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นกินเส้นก่อนนะครับ เดี๋ยวขอคลุกก่อนนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตอนนี้ก็น้ำลายสอมากเลยนะครับ โอเคชิมเส้นก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เส้นโอ้ยน่ากินมาก อือหือเข้มข้นนะครับ หอมเครื่องเทศมาก เดี๋ยวจะมาลองชิมเนื้อไก่ดูนะครับ ขอทิชชู่เช็ดปาก อืม ต่อไปเป็นเนื้อไก่นะครับ ไก่ทุ่งหญ้าสวรรณานะครับ นี่โอ้ยดูดิ น่ากินมาก โชว์เคส โชว์เคส อืม น่องไก่สวรรณา น้องเมย์ อืม อร่อยมาก เดี๋ยวต้องกัดให้ให้คนดูเห็นด้วย อืม สิ่งที่ต้องระวังในการกินข้าวซอยนะครับ คือระวัง น้ำแข็งกระเด็นใส่เสื้อนะครับ เดี๋ยวผมหาอะไรมา
ควรมีผ้ากันเปื้อน
ผ้ากันเปื้อนก่อน
เดี๋ยวผ้ากันเปื้อนหลุม
มันผ้าเช็ดเลนผ้ากันเปื้อนแล้วก็ผ้าทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างแล้ว
เป็นทุกอย่างของฉันเลย อันนี้คือเป็นการเซฟนะฮะ อืม อืม อื้อหือ อร่อย อืม กินไหม ลองชิมพริกแห้งไหมครับ อืม อืม อื้อหือ อืม พริกแห้งอร่อยครับ แต่เผ็ด อื้อหือความเข้มข้นของน้ำแกงผสมกับ ความกรอบ ของเส้นกรอบๆแบบนี้นะครับ อือหือมันแตกในปากแตกกระจายในปาก
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยคำพูดคำจา
อืมกินพริกเข้าไปเนี่ยอร่อยมากเผ็ดมาก อืม น่องไก่ทุ่งหญ้าสวรรณา